สวัสดีครับ มาเบิ่งหอมครับ หอมแปลงนี้ก็อายุได้ครึ่งเดือนแล้วครับ ประมาณ 15 มื้อนี่ล่ะ ใส่ปุ๋ยไปสองรอบแล้ว จะทันราคานำเพิ่นบ่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ฮอยหมาย่ำหอม มุ่นเลย ฝนตกตลอดเลย ตกซุมื้อ มีหยังเสียหายบ่นี่ หอมนี่ มันเปื่อยบ่นี่ หมาย่ำอีกแล้ว ย่ำอีกแล้ว ราคาหอม ณ มื้อนี้ก็ส่ง 80 ขายปลีกก็สิประมาณ 100 ตามเบิ่งในเพจตลาดเด้นี่ มีหยังเสียหายบ่นี่ หนานสลอกหนานสไลด์บ่นี่ หอมบ่งุยตัวนี้ ดี แปลงนี้หอม แปลงนี้มัน อันนี้คือบ่งามเนาะ สงสัยหึมน้ำ เป็นไงพี่น้อง งามบ่ครับ อีก 3 มื้อก็น่าจะได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง โอ้ เมื่อย <laughs> หญ้าขี้ไก่หมดแต่แล้วครับ ครับ ก็ฝากติดตามกันแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณเด้อครับเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ